สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแก๊งสี่โมงเย็นอยู่กับผมธนะชัย ณ นคร
ดิฉันพรรณรุ้ง คุ้มพงษ์พันธ์ค่ะ
ครับแหมวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าเป็นไปตาม หัว พาดหัวข่าวของสิ่งพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คือเต้นตามเลือกตั้งสหรัฐจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะติดกับสถานการณ์ตลาดหุ้นกันนะครับ
ค่ะ อืม ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะ ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองจุดแปดสอง จุดนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เก้า จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท การซื้อขายของช่วงเช้าวันนี้ค่ะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไป ทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุด และแตะจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าจุดแปดศูนย์ จุดค่ะ
เปิดตลาดมาภาคบ่ายนะครับดัชนีมีการย่อตัวลงไปอีกนะครับในช่วงประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแรกนะครับโดยลงไปลึกสุดอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ จุดนะครับก่อนที่จะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นมาล่าสุดบวกอยู่ประมาณ สองจุดหกสี่ จุดนะครับผมก็ดัชนีขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม จุดมูลค่าการซื้อขายกว่า สี่หมื่นหกร้อย ล้านบาทนะครับก็จะเห็นได้ว่าดัชนีที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ย คือสอดคล้องกับผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับหลังจากที่คุณโจไบเดนคะแนนมีการขยับขึ้นมานะครับล่าสุดอยู่ที่
ค่ะ อืม
สองร้อยสามสิบแปด นะครับต่อ สองร้อยสิบสาม นะครับผมก็เป็นไปตามอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือเคลื่อนไหวไปตามผลคะแนนของการเลือกตั้งสหรัฐจริงๆ
ใช่ค่ะ อืม
นะครับผม สำหรับ แนวรับนะครับแนวรับในช่วงบ่ายวันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดนะครับแนวต้านก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของหุ้นเอเชียกันบ้าง หุ้นเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่จะปิดในแดนบวกนะครับผมนิกเกอิประเทศญี่ปุ่นปิดตลาดไปแล้วบวกขึ้นมาได้ สามร้อยเก้าสิบเก้า จุดเปลี่ยนแปลงบวกกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เกาหลีก็ปิดบวกเช่นเดียวกันนะครับ สิบสี่ จุดไต้หวันนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จุดขณะที่ห้างเส็งฮ่องกงพลิกมาเป็นลบนะครับ ห้าสิบสาม จุดจากที่ในภาคเช้านะครับยังบวกบวกอยู่เลย สเตทไทม์สิงคโปร์ล่าสุดบวกอยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า จุดมาเลเซียบวก หก จุด เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตประเทศจีนนะครับบวกปิดบวกขึ้นมาได้ หกจุดสามเจ็ด จุดขณะที่ ฟิลิปปินส์นะครับวันนี้บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดเปลี่ยนแปลงบวกกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวียดนามนะครับบวกประมาณ สี่ จุดอินโดนีเซียตอนนี้อยู่ในแดนลบนะครับลงไปประมาณ ห้าสิบสี่ จุดนะครับ
มาดูกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดแล้วก็ดันดัชนีในภาคเช้านะคะ เริ่มกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการดันดัชนีมากที่สุด ห้า อันดับแรกค่ะ อันดับที่หนึ่ง เอ โอ ที ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี หนึ่งจุดหกสอง จุด อันดับที่สอง ซี พี โอ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี หนึ่งจุดสองสอง จุด อันดับที่สาม เดลต้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หก บาท ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหกแปด จุด อันดับที่สี่ Advance ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สองบาทห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหกเจ็ด จุด และอันดับที่ห้า หุ้นกัลฟ์ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดสองหก จุดค่ะ
ครับล่าสุดทั้ง ห้า หลักทรัพย์นะครับ ทั้ง สี่ หลักทรัพย์ดีกว่า เอ โอ ที ซี พี โอ Delta แล้วก็ตัวของ Advance ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกทั้งหมดเลยนะครับ Delta นี่วันนี้ถือว่าบวกแรงจริงเลยนะ
อืมใช่ค่ะ
นะครับผมประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับดูว่าจะกลับขึ้นไปแตะที่ระดับประมาณ สองร้อย บาทได้อีกหรือเปล่านะครับส่วน Gulf นะครับแหมมีการย่อลงมาในช่วงของการเปิดตลาดพักบ่อยนะครับล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทนะครับปรับลดลงไปประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ
ค่ะ มาดูกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดดัชนีกันบ้างนะคะ อันดับแรกของภาคเช้าค่ะ อันดับที่หนึ่ง ปตท.ลดลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหกสี่ จุด อันดับที่สอง โฮมโปรค่ะ ลดลงมา ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดห้าเก้า จุด อันดับที่สาม ซี อาร์ ซี ลดลงมา ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดสองเจ็ด จุด อันดับที่สี่ เอส ซี ซี ลดลงมา สอง บาท ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดสองหนึ่ง จุด และอันดับที่ห้า ซี พี เอฟ ลดลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า จุดค่ะ
ล่าสุดปตท.นะครับราคาหุ้นอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับก็ดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับคือสู้กันระหว่าง Big Offer นะครับ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ กับ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับส่วน Home Pro ซี อาร์ ซี เอส ซี ซี นะครับปูนใหญ่นะครับแล้วก็ ซี พี เอฟ นะครับยังคงอยู่แดนลบนะครับโดยเฉพาะ ซี พี เอฟ แหมวันนี้
อืม
นึกว่าจะไปต่อนะไม่ไปนะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทนะย่ำฐานกันอยู่ที่
อืม
ที่ประมาณนี้นะครับผมคงต้องรอแจ้งผลประกอบการเห็นตัวเลขกันแบบชัดๆอ่ะนะอืม
ใช่ค่ะ มาดูหุ้นที่น่าสนใจกันเลยนะคะ ในมุมมองของแก๊งสี่โมงเย็นค่ะ ตัวแรก Home Product Center จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า Home Pro ค่ะ วันนี้ราคาร่วงลงมานะคะ สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ลดลงมา สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อนะคะ แล้วก็ทยอยซื้อสะสมค่ะ เพราะว่ายังมองว่าตัว Home Pro เองนะคะ จะมีกำลังซื้อที่เพิ่มสูงขึ้นจากมาตรการของภาครัฐนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมาตรการภาครัฐเนี่ยจะทำให้แรงซื้อของผู้มีรายได้ประจำเนี่ยค่ะที่จะมีการขอคืนภาษีได้นะคะทำให้ดีมานในช่วงของครึ่งปีหลังยาวถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีการเติบโตค่ะ นอกจากนี้ทาง Home Pro เองจะมีการจัด Home Pro Expo นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นยอดขายได้ ในเรื่องของ Margin แล้วก็ค่าเช่าค่ะทยอยเริ่มมีการฟื้นตัวแรงนะคะ หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาสสามคาดการณ์ว่าจะเห็นฟื้นเริ่มเห็นการฟื้นตัวของ Margin นะคะหลังจากที่มีการเปิดสาขาได้เป็นตามปกติแล้วนะคะที่ระดับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ย Margin อยู่เพียงแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มมาซื้อสิ่งของที่จำเป็นนะคะอย่างเช่นเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นมากกว่าสินค้าตกแต่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่มี Margin ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะมีการเปิดสาขาใหม่นะคะสองสาขาตามแผนนะคะก็คือรังสิตคลองสี่และมีแผนเปิดอีกหนึ่งสาขานะคะสาขาสุขสวัสดิ์นะคะในช่วงของไตรมาสสี่ค่ะโฮมโปรเองยังมีการคงแผนการเปิดสาขาอย่างระมัดระวังนะคะโดยมีการศึกษาความต้องการของคนในพื้นที่นะคะแล้วก็พร้อมเปิดตัวสาขาใหม่หลังจากสถานการณ์มีความพร้อมมากขึ้นนะคะโดยที่ให้ความสนใจไปยังพื้นที่ใหม่ๆที่ถือว่ามีศักยภาพการเติบโตสูงแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสี่คาดการณ์จะมีการฟื้นตัวค่ะหนุนจากในช่วงช่วงของ High Season แล้วก็ธุรกิจจากงานของ Home Pro Expo นะคะแล้วก็โครงการช็อปดีมีคืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นการฟื้นตัวของผลประกอบการแล้วก็ยอดขายต่อสาขาเนี่ยดีขึ้นจากฐานที่ค่อนข้างต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะเพราะว่าผลประกอบการเนี่ยยังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีการคาดการณ์ค่ะว่ากำไรจะอยู่ที่ระดับ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท หรือว่าเติบโต เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีก่อนนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางบริษัทเองนะคะก็มีคาดการณ์ว่าถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า อีกครั้งนะคะ บริษัทก็สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะคะถ้าหากว่าเกิดการล็อกดาวน์นะคะปิดบางพื้นที่นะคะทางบริษัทเองก็จะมีการขายสินค้าเนี่ยทางช่องทาง Omni Channel นะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นั่นเอง ซึ่งคาดการณ์นะคะว่าจะเห็นผลตอบรับได้ดี เพราะว่าสัดส่วนดังกล่าวในไตรมาสสามเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะทำให้บริษัทเนี่ยไม่ได้มีการพึ่งพาเพียงรายได้จากหน้าร้านเพียงอย่างเดียวนะคะแล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ค่ะมองว่าราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงสามารถทยอยซื้อสะสมได้ค่ะ
ครับอ่ะไปดูราคาเป้าหมายกันนะครับ
ราคาเป้าหมายของ HMPRO ค่ะ บริษัททรัพย์โนมุระพัฒนศิลป์แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบเจ็ด บาท บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์แนะนำ Outperform Market ราคาเป้าหมาย สิบแปด บาท ห้าสิบ
ครับ
สตางค์ค่ะ
ครับเดี๋ยวดูกราฟโฮมโปรกันหน่อยนะครับก่อนหน้านี้ราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาขย้ำฐานอยู่ที่บริเวณ
อืม
เนี่ยสิบสี่ บาทเนี่ยแหละนะครับวันนี้นะครับก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ไปดูหุ้นตัวต่อมากันนะครับบริษัทแม็กกรุ๊ปจำกัดนะครับหรือ แม็ก MC
ค่ะ แม็กนะคะ ล่าสุดราคาหุ้นอยู่ที่ สิบ บาทค่ะ ก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุด สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ นักวิเคราะห์มีการประเมินกำไรสุทธินะคะ ไตรมาสแรกนะคะ ก็คือสิ้นสุดเดือนกันยานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ เติบโต เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว และเติบโตได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วค่ะ โดยที่มีการขยายตัวมาจากปัจจัยหลักๆในสองปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกเป็นเรื่องของรายได้ค่ะ รายได้นะคะ คาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากร้านค้าสามารถกลับมาเปิดให้บริการและปรับเปลี่ยนสินค้าใหม่นะคะ ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี ปัจจัยที่สองค่ะ Gross Profit Margin ขยายตัวมาอยู่ที่ระดับ หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากสัดส่วนช่องทางการขายจากออนไลน์นะคะ ก็ทำให้สินค้าที่มี Margin สูงเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะขายออกได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มีการคาดการณ์นะคะ ว่ากำไรค่ะ จะมีการขยายตัวจากรายได้ที่เติบโตได้สูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็มาจากช่องทางออนไลน์นี่แหละค่ะ แล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวหลังภาครัฐผ่อนคลายล็อกดาวน์ ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยซื้อสินค้าออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้คาดการณ์ว่ากำไรสิ้นปีจะอยู่ที่ระดับ ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เติบโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ปีหน้าจะเติบโตหก เติบโตอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แตะระดับ หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท ในด้านของราคาหุ้นนะคะ ของตัว แม็ก นะคะ ก็ถือว่าปัจจุบันราคาค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ย outperform ตลาดประมาณ สี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนที่ผ่านมา แล้วก็แนวโน้มผลประกอบการก็ยังมีการมองว่าจะมีการฟื้นตัว ราคาปัจจุบันนะคะ เทรดที่ พี อี สิบห้าจุดสอง เท่านะคะ ถือว่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมานักวิเคราะห์มีการคาดการณ์แล้วก็เชื่อมั่นนะคะ ว่าตัว แม็ก เองเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่วัฏจักรการเติบโตรอบใหม่แบบ New Cycle นะคะ โดยมองว่าตัว แม็ก เองถือว่าเป็นหุ้นเด่นนะคะ จากการที่แจก Dividend Yield สูงนะคะ ถือว่าเป็น Dividend Yield Stock นะคะ ให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ระดับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สถานะการเงินถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ จึงมองว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าสะสมไว้ในพอร์ตค่ะ
ครับ มาดูราคาเป้าหมายของแม็กกัน
ราคาเป้าหมายของ แม็ก ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทย แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบสอง บาท บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี แนะนำถือราคาเป้าหมาย เก้าบาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ
ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของหุ้นฝั่งยุโรปมาบ้างครับ ยุโรปวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับและของเยอรมันล่าสุด ก็ปรับตัวลงมา เก้าสิบห้า จุด แล้วก็ ซี ซี สี่สิบ ตลาดทุนฝรั่งเศสนะครับ บวกบวกลบส่งไปนะครับล่าสุดก็ลงไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด จุดนะครับตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะครับนี่ก็บวกบวกลบลบเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวก็บวกลบแต่ล่าสุดเนี่ยคือลงไป เจ็ดจุดแปด จุดนะครับแล้วก็อิตาลีนะครับก็ปรับตัวลงมา หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดขณะที่โปรตุเกสนะครับก็ปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ก็ลงมาเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดก็ วิ่งไปตาม คะแนนนะครับของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับผมตอนนี้นะครับคะแนนล่าสุดเองเนี่ย
อืม
คุณโจไบเดนยังอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดนะครับแล้วก็คุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็ยังอยู่ที่สองร้อยสิบสามล่าสุดนะครับทรัมป์เองก็มีการเสนอ
อืม
ยื่นยื่นต่อสภาเอ่อยื่นต่อต่อศาลสูง
ค่ะ
นะครับให้มีการหยุดนับคะแนน
อืม
นะครับผมต้องจับตากันดูทีเดียวนะครับว่าในทางสหรัฐนะครับจะ
ใช่ค่ะ
ทราบผลนะครับ ได้ในช่วงหัวค่ำวันนี้หรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดหากมีการหยุดนับคะแนนเนี่ยก็
อืม
อาจจะเลื่อนในการที่จะรับทราบผลออกไป
ใช่ค่ะ
นะครับผมแต่บรรดานักวิเคราะห์เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเขาบอก ทำอาจจะสงสัยว่า คุณไบเดนอาจจะ อาจจะมีคะแนนนำอยู่
อ
นะครับผมืก็เลยอาจจะมีการดึงเกมอะไรกันสักเล็กน้อย
ม ใช่ค่ะ
นะครับผมการเมืองเป็นอย่างนี้แหละครับทุกประเทศนะครับผม
อืม ค่ะ มาดูคำถามจากนักลงทุนนะคะ มีคุณภูริเดชทักทายเข้ามาค่ะ แล้วก็คุณภูริเดชสอบถามด้วยว่า ทำไมถ้าไบเดนชนะเนี่ยนะคะ จะมีผลดีต่อหุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณไบเดนเองเนี่ยนะครับ คือภาพรวมแล้วกันนะครับเขาค่อนข้างที่จะมีความประนีประนอมมากกว่านะครับ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยมองว่าอย่างเช่นเรื่องของนโยบายทางด้านการค้านะครับโดยเฉพาะกับทางเอเชียเหนืออย่างประเทศจีนนะครับก็ก็อาจจะดูไม่แข็งก้าว
อืม อืม
นะครับผมส่วนเรื่องที่ กับ กับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยผมผมผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันมันก็เป็นกึ่งกึ่ง
ค่ะ
domestic play นะครับแต่แต่ผู้ประกอบการไฟฟ้าของไทยหลายๆรายเองเนี่ยก็ไปลงทุนในต่างประเทศเยอะนะนะครับผมนะครับก็
อืม ใช่ค่ะ
มีเวียดนามนะแล้วก็มีอีกอีกหลายประเทศเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับผมแม้กระทั่งญี่ปุ่นก็ยังมีเลยนะ
อืม
ใช่ไหมครับผมก็ก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีคุณคาร่าสอบถามถึงตัวของ เค ซี อี เข้ามานะคะ ขอถามในเรื่องของตัวแนวโน้ม เค ซี อี ด้วย อืม ล่าสุดก็ปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
วันนี้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะในเรื่องของทางด้านพื้นฐานนักวิเคราะห์ก็ยังมองว่ามีการเติบโตแข็งแกร่งนะคะในช่วงของไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของตัวราคาหุ้นนี่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็อย่างของ ดี บี เอส เนี่ยค่ะยังแนะนำถืออยู่นะคะราคาเป้าหมายก็เอาจริงเกือบเต็มแล้วนะคะประมาณ
ครับผม
สี่สิบสองบาทนะคะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาพอสมควรนะคะ
อืมใช่ใช่ใช่ ครับผม พี อี ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า สี่หก เท่า
อืม
นะครับผมก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยขยับขึ้นมา ต่อเนื่องนะครับรอ
ใช่ ค่ะ
รอแบบ รอย่อมาหน่อยดีกว่านะครับผมมารับ
อืม ค่ะ
ไม่แน่ใจราคาจะลงมาอีกสี่ถึง อ๋อ วันนี้จริงๆต่ำสุดนะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าบาทนะครับก็ประมาณแนวรับพอดีนะครับผม
อืม ค่ะ นอกจากนั้นก็มีทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
กับ สิบหกนาฬิกาหกนาทีนะครับเจ็ดนาทีละอ่ะ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า จุดบวกอยู่ สี่จุดสี่สี่ จุดมูลค่าการซื้อขายปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะครับผมอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า จุดแล้วนะครับผมยังคงต้องติดตามการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับมีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงของประเทศไทยด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้คือรายการแก๊งสี่โมงเย็นผมแล้วก็น้องฟิล์มขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน